สวัสดีค่ะ พบกับช่องฐาปนี ชาแนลนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำผัดกะเพราเป็ดนะคะ ทำทำโดยลูกชายนะคะ แม่ยืนถ่ายคลิป ลูกลูกชายฝีมือดีนะ เป็นเชฟได้เลย ใส่พริกลงไปเลยค่ะ กะเพราเป็ดนะคะ ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนง่ายๆกะเพรา มันอร่อยก็ตรงน้ำล้างก้นครกเนี่ย เริ่มฉุนแล้วพี่น้อง นะคะ ผัดพริกน่ากินมาก พริกกระเทียมที่บ้านจะใช้พริก ก็เปิดไปดู ที่บ้านจะใช้พริกแห้งนะคะ เพราะมันจะหอม เป็ดค่ะ ทำไว้แล้วนะคะ เราเลาะกระดูกออก น้ำปลาค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ น้ำตาล นิดหน่อย ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาให้เห็นก็ได้ ใส่ตรงนั้นอาจจะไม่บอกมัน น้ำมันหอยค่ะ ช้าๆหน่อยเพราะว่ามัน เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ร้อนๆกันเลยจ้ากะเพราเป็ดนะคะกะเพราเป็ดค่ะ อีกหน่อยหน่อยหน่อยเป็นกุ๊กได้นะคะเนี่ย กะเพราเป็ดเราจะไม่เอาน้ำฉ่ำๆนะคะ เราจะคั่วให้แห้ง ชิมก่อนไหม ชิมไหมคะเชฟ ชิมก่อนไหมคะ อ่า ตอนนี้เชฟเราก็จะชิมแล้วนะคะ
แน่แน่ใจนะว่าไม่มีกระดูก
เชฟเชฟ ก็มีบ้างมันนิดหน่อย โอเคไหม ขาดอะไร โอเคยัง ขาดน้ำตาลนิดหน่อยใช่ไหม ปรุงตามรสที่เราต้องการนะคะทุกคน ใครชอบยังไงก็ปรุงเอาเลย แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ อันนี้เรามีพ่อครัวส่วนตัวนะคะเนี่ย มีเชฟติดบ้าน อ่ะ เติมน้ำด้วยเหรอ เติมน้ำ
เพื่อไม่ให้กระทะมันติดและอันนี้มันจะติดไหม
อ๋อมันมันแห้งใช่ไหม
แห้งเกินไป
มันแห้งแล้วก็ต้องใส่น้ำไปนิดนึง โอเค ได้ยังคะเชฟ อ่า ต้องร่อนกระทะด้วยถึงจะเป็นเชฟได้ กะเพราค่ะ สุดท้ายเฟี้ยงมันลงไปเลย <laughs> ก็เสร็จแล้วนะคะ กะเพราเป็ดนะคะทุกคน ช่วยกด ช่วยกด love กดไลค์ กด subscribe ให้ป้าฐาปนี ชาแนล ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ